โดยทั่วๆไปธรรมดาใจของคนเรา วันหนึ่งตั้งแต่สว่างมา ก็ใช้ใจเป็นหน้าที่นึกคิด ในเรื่องราวต่างๆที่เป็นอดีตมาแล้วบ้าง ปัจจุบันบ้าง คาดการไปข้างหน้าบ้าง ตลอดจนตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัสอะไรก็มารวมรู้ลงอยู่ที่ใจ ใจจึงต้องทำงานในการนึกคิด เพราะฉะนั้นเมื่อใจทำงานในการนึกคิด บางอย่างใจก็ไปติด ใจที่ไปติดนั้นมีสองลักษณะ ติดในความชอบ และติดในความไม่ชอบ ทั้งสองอย่างนี้จึงให้จึงทำให้เกิดความผูกพัน ทางด้านจิตใจ เป็นประดุจม่าน กลางกัน กันจิตไม่ให้ถึงซึ่งความสว่าง ถึงซึ่งความสงบ เพราะอารมณ์ที่ไปติด คือชอบและไม่ชอบนั้น เป็นอกุศล ที่จะผ่าน ม่านคือความติด ชอบไม่ชอบนั้นไปได้ จึงต้องปรงใจให้เป็นกลาง ด้วยการปล่อยการละการวางการตัดอารมณ์ต่างๆ โดยอุบายวิธีตามที่เรานึกว่า จะตัดอารมณ์เหล่านั้นได้อย่างไรเช่น พิจารณาอารมณ์เหล่านั้นที่ยังตัดไม่ขาดให้เห็นว่าเป็นอนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่มั่นคงไม่ถาวร ไม่ใช่ของจริงของจัง หรือพิจารณาเห็นว่า อารมณ์แห่งความชอบไม่ชอบที่มาติดอยู่นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นทางไม่ดีเป็นทางอกุศล ทำให้ใจของเราเกิดความคับแคบ ไม่สามารถจะเดินทะลุปุโปร่งให้ถึงซึ่งความสงบได้ เป็นตัวอุปสรรคของจิตใจ จึงควรปล่อยวางเสีย และอื่นๆอีกเท่าที่ว่าอุบายในใจจะเกิดขึ้นอย่างไร จนทำให้ใจ ปล่อยวางว่างจากอารมณ์ เหล่านั้นเสียได้ เมื่อใจเป็นกลางแล้ว ก็ต้องให้ใจที่กำลังเป็นกลางอยู่นั้น ตรึกนึกคิด อยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการฝึกฝนเบื้องต้น จึงต้องเอาคำภาวนาคำใดคำหนึ่งเช่นพุทโธ มาให้ใจนึกมาให้ใจคิด ที่ท่านสอนว่าหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ ก็คือมาให้ใจนึกมาให้ใจคิด ตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับพี่เลี้ยง หรือมารดาผู้เลี้ยงทารก เมื่อนำลงนอนในเปลแล้ว ยังแฝงไฟ เพื่อให้ทารกนั้นเกิดความเพลิดเพลินจะได้หลับ หรือ นำของเล่นมาแขวนไว้ให้ทารกนั้นเห็น เพื่อ จิตใจจะได้ดู ส่งอยู่กับ เครื่องเล่นนั้น จะไม่ให้เกิดความร้องไห้ ถ้าไม่หลับก็สนุกสนานกับเครื่องเล่น ถ้ามาอย่างนั้นก็หลับไป ผู้เลี้ยง ก็จะปลอดโปร่ง ไม่ยุ่งยากใจ จิตนี้ ก็เหมือนกัน เมื่อปล่อยวางแล้ว จะให้จิตไม่หลับคือตื่นอยู่เสมอมีสติ จึงต้องมีบทภาวนา บทใดบทหนึ่ง มาเป็นอารมณ์ของจิต คือที่เรานึกว่าพุทธว่าโธนั้นพุทโธเป็นอารมณ์ ของจิต จิตเป็นฝ่ายนึก เหมือนกับว่า เราต้องการเรียกในกอ มองหน้ามองไปข้างหน้าพบในกอนั่งอยู่หรือยืนอยู่ ตาที่มองไปในกอแล้วก็เรียกในกอในกอเป็นอารมณ์ของเรา ฉันใดจิต นึกถึงพุทโธ เอาพุทโธมาเป็นอารมณ์ของจิต และมีสติคุมไว้เบื้องต้น จิตคงจะไม่ใช่สมัครสมานหรือพอใจนัก ถ้ายังไม่เคยสงบ แต่เมื่อ มีสติฝึกไปนานๆเข้า ความสงบเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ทำให้จิตเกิดความมีความสุข จึงเริ่มสนใจและพอใจ เหมือนทารก พออะไรเห็น ของเล่นที่เขาแขวนไว้ตรงหน้า เริ่มพอใจ แล้วก็เงียบเสียงร้อง ไม่ซุกซน ดูอยู่เล่นอยู่กับของเล่นเฉพาะหน้า จิตก็เช่นเดียวกัน ในลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นพึงฝึกจิตของตนนั้น ให้พึงพอใจกับอารมณ์คือพุทโธ ด้วยความสนุกด้วยความตั้งมั่น คือด้วยความพอใจเรียกว่าฉันทะ และเมื่อมีสันฉันทะมีความพอใจ อย่างนี้แล้วก็ประกอบความเพียรเรียกว่าวิริยะ ธรรมดาของคนเราทำอะไรอยู่นานๆย่อมเบื่อ หรือนึกอะไรซ้ำๆซากๆก็เบื่อ ก็ต้องอาศัยความตั้งจิตแน่วแน่ ให้มั่นคงต่อสิ่งนั้นโดยรู้ว่า สิ่งนี้ที่จิตเพ่งอยู่นั้น จะเป็นกุศล เป็นบุญเป็นความดี ทำให้เราเกิดความฉลาด ทำให้จิตของเราเกิดความตั้งมั่น ทำให้จิตของเราไม่วุ่นวาย ครั้นเมื่อจิตของเราตั้งมั่น ดังนั้นแล้ว วิมังสา ความไตร่ตรองดูว่า จิตที่สงบนั้นด้วยอุบายอย่างไร เราใช้อุบายอะไร จิตที่ไม่สงบเป็นอย่างไรเราควรใช้อุบายอย่างไร จดจำหนทางและอุบายเหล่านั้นไว้ และใช้ปัญญาแก้ไขพิจารณา ให้จิตเกิดความสงบประณีต และเกิดปัญญาในที่สุดอีกต่อไป ผู้บำเพ็ญเพียรทางจิต จึงต้องอาศัยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา คุณธรรมสี่ประการท่านจึงเรียกว่าให้สำเร็จความประสงค์ ผู้ที่ขาดคุณธรรมสี่ประการนี้ ความสำเร็จจักไม่มี หรือมีก็ไม่เท่าที่ควร เพราะฉะนั้น การภาวนาแต่ละครั้ง จึงต้อง พิจารณา ถึงสมาธิว่าเป็นคุณธรรมที่เป็นกุศล เป็นคุณธรรมที่ดี เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเรา ทำให้เราเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำให้เราเกิดความสงบ ทำให้เราเกิดปัญญา ก็จะเกิดฉันทะ รวมความว่า พึงใช้สติปัญญาพิจารณาให้จิตของเราเกิดความพอใจฉันทะแปลว่าความพอใจ ความพอใจในการทำสมาธิเพราะเมื่อมีความพอใจแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างอื่นก็จะตามมาคือความไม่เบื่อไม่หน่ายไม่เกียจไม่ค้านไม่ท้อถอย ไม่หดหู่เป็นต้น สิ่งที่ดีก็จะตามมา นี่คือผลของฉันทะ และต่อนั้น ก็พึงใช้ความภาคเพียร ใช้ อารมณ์ทำให้จิตให้ตั้งมั่นและใช้ปัญญาพิจารณาต่อไป ก็ผลของธรรมะก็จะเกิดขึ้นดังนั้นต่อนนี้ไป พึงชำระอารมณ์ต่างๆอื่นๆให้หมดไปปล่อยละวาง จนเกิดว่าง เมื่อว่างแล้วก็ตั้งอารมณ์ของจิตขึ้นใหม่ คือพุทโธ เหมือนกับ กระดานดำที่เปรอะลบออกเสียให้หมด แล้วเขียนสิ่งที่ต้องการขึ้นใหม่ สิ่งที่เปรอะเปรอะก็หายไปสิ่งที่ต้องการใหม่ก็เกิดขึ้นมาฉันใด ปล่อยปะละวางให้ว่าง แล้วสร้าง อารมณ์ขึ้นใหม่คือพุทโธพุทโธ เกิดขึ้นแล้วอารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็มีสติคุมไว้ อย่าพลั้งอย่าเผลอ มีความเพียรมีความฝักใฝ่ เอาใจฝักใฝ่ตั้งมั่น และใช้ปัญญาดังกล่าวมาเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป พึงใช้อุบายในการทำจิตให้ถูกต้อง จะประณีตขึ้นจะดีขึ้นจะเจริญขึ้นทางจิต และจะเป็นภูมิให้เกิดปัญญา ทั้งทางจิตสงบและภูมิปัญญาเป็นไปเพื่อกำจัดกิเลสและกองทุกข์ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจปฏิบัติดังกล่าวมา เพื่อระงับดับความฟุ้งซ่านสงบ เพื่อใช้สติปัญญาให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ขจัดอกุศลทั้งปวงให้หมดสิ้นไป จากจิตใจของตน ถึงซึ่ง ภูมิธรรมแดนธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสสอนไว้ จงตั้งใจปฏิบัติต่อไป